สวัสดีครับผมอินสุพรรณ ก่อนอื่นเลย ต้องขอบคุณลูกค้าทุกท่านที่ให้การสนับสนุนวัยรุ่นป้ายเหลืองเฮงสุพรรณตลอดนะครับคลิปนี้จะเป็นคลิปเทคนิคการใส่แคมแบบ เฮงสุพรรณ นะครับทำขึ้นมาเพื่อ ให้เพื่อนๆที่ ใช้แคม ลดความเสียหายและเกิดประโยชน์สูงสุด แคมก็จะมีระยะตั้งวาล์วอยู่ ตรงนี้ นะครับ ตัวเลขตั้งวาล์วฉะนั้นเดี๋ยวจะทำตัวเลขตั้งวาล์วแบบละเอียดและวิธีการถอดใส่แบบ สไตล์ผมนะครับ รับรองว่าใช้ได้แน่นอน ก่อนอื่น ให้เพื่อนๆเปิดฝาวุ้งฝาวาล์วมาแล้ว นะครับ บางคน mark อยู่แบบนี้ หรืออยู่ตรงไหนก็แล้วแต่ แล้วถอดเลย ผมมองว่าเวลาใส่เนี่ยนะครับบางครั้งเราหมุนกลับไปโซ่ตกร่องบ้างตรงบ้างไม่ตรงบ้าง ฉะนั้นผมแนะนำว่า ให้ตั้ง mark ให้อยู่กลับไปอยู่ศูนย์ใต้บนนะครับแล้วก็ mark T ตรง แล้วเพื่อนๆสังเกต mark T เนี่ย mark ตัว T เนี่ย นะครับ มันจะมีขีดอยู่บางรุ่นก็ขีดอยู่บนบางรุ่นก็ขีดอยู่ล่าง นะครับ เนี่ยให้ขีดเนี่ยมันตรงไม่ใช่ T ตรงนะให้ขีดเนี่ยมันตรง นะครับแล้วก็ พอตั้งเจอแล้วก็ทำการถอด ถามว่าทำไม ถึง ต้องตั้งก่อนถอดเพราะว่าเวลาเราใส่หรือว่าเราขยับอะไรเนี่ยมันก็อยู่ใกล้เคียงไม่ต้องหมุนโซ่เยอะโซ่ไม่ตกร่องโอกาสผิด mark น้อย นะครับก็ ถอดแคมตัวเก่าออก นะครับ แล้วก็อีกแนะนำอีกนิดนึงก็คือว่า เวลาถอดใส่ควรจะถอดหัวเทียนก่อนไม่ให้กำลังอัดมันคาอยู่บนกระบอกสูบ ก็ถอด ถ้าเราตั้ง mark ใกล้ๆเนี่ยเวลาเราถอดออกถอดใส่เนี่ยมันจะขยับนิดเดียว เวลาถอดแคมมาแล้วเนี่ย เพื่อนๆที่เคยทำรถลูกโตก็ คงไม่ใช่ปัญหาแต่สำหรับคนที่ไม่เคยทำรถลูกโตหรือว่าไปซื้อแคมลูกเดิมไปนะครับแนะนำก็ให้คลายตรงนี้ด้วยเพราะว่าเวลาถอดเนี่ย มันจะออกง่าย นะครับ เนี่ย แล้วก็หลายๆคนสงสัยว่า ตัวช่วยสตาร์ทอยู่ตรงไหนเดี๋ยวรอดูแป๊บหนึ่ง มันแคมลูกโตติดนิดนึง ปึ๊บ ครับ อย่างนี้ถอดออกมาแล้วปึ๊บ ถ้าเป็นของเดิมมันจะมีตัวช่วยสตาร์ทอยู่ตรงนี้ นะครับ บางคนซื้อแคมไปแล้วบอกรถลูกเดิมผมใส่ไม่ได้ก็ไม่ต้องใส่เพราะว่าพอเป็นแคมแต่งแล้ว เราไม่จำเป็นในตรงนี้ละ นะครับ เสร็จแล้วปุ๊บ เนี่ยเราก็ไปทำความสะอาดแคมถ้าเป็น part R จะมีบูทไปให้ทุกตัว นะครับเราก็ทำการเปลี่ยนแคม จากแคมเดิมใส่ลูกปืนนะครับสิ่งอีกอย่างหนึ่งคือวิธีการใส่ ลูกปืนควรจะไม่ควรตอกแบบนี้ ไม่ควรเป็นอย่างยิ่งตอกข้างๆนี้ต้องหาบล็อกสวมแล้วเคาะเข้าไปหรือใช้แท่นอัด นะครับสองลูกปืนต้องลื่น ใส่ไปแล้วต้องสะอาด นะครับ เนี่ยพอสะอาดปุ๊บ วิธีการใส่วิธีการตั้งวาล์วก็ต่อจากนี้ไปนะครับ เราเปลี่ยนแคมแล้ว เราก็ใส่ นี่ขนาดเราคลายนะครับเพื่อนๆ ห้ามตอกเด็ดขาดขยับขยับใช่ไหมขยับเราก็หมุนก็เจอแล้วถ้าเป็นแคมลูกเล็กก็ใส่ง่ายกว่านี้แต่นี่เอารถลูกโต6 จาก 5มาให้ดูเลย เสร็จแล้วปุ๊บ พอใส่ไปแล้วเนี่ย หลายๆคนที่พลาดเลยเนี่ยก็คือ เกลียวน็อตพวกเนี้ยถ้าเกิดว่ารีบใส่หรือว่า เกลียวไม่ดีหรือ สกปรก รูดครับ รูดแน่นอน นะครับ หลายๆคนแคมชาร์ปที่มีเสียงหอน นอกจากเสียงดังนะเสียงอื้ออื้ออื้อเนี่ย ลูกปืนมันจะเสียลูกปืนสกปรก เราก็ไขไป หลายๆคนก็ไขน็อตตัวนี้ไม่แน่น นะครับแคมก็หลุดออกมาเฝือ อีก ก็ต้องระวัง ไขแค่พอตึงไม่ได้ไขไปเอาตาย เสร็จแล้วปุ๊บข้อดีของการตั้ง mark ก่อนใส่ก็คือเวลาเราใส่เข้าไปแล้วเนี่ยเราขยับนิดเดียว เจอ mark ทีเลย เนี่ย อย่างนิดเดียวเจอเลย ป้องกันโซ่หลุดร่องได้เป็นอย่างดี ครับ เฟือง เป็นเฟืองเดิมหรือเฟืองแต่งก็แล้วแต่พอเราขยับ ปุ๊บสมมุติว่าอย่างกรณีนี้มันลื่นมาก ใช่ไหมมันก็พลิกไปพลิกมาฉะนั้นเราก็ดูแล้วว่าเฮ้ย mark T ของเราเนี่ยมันคว่ำเดินหน้าไปนิดนึงโอเค mark ต้องเดินหน้า นะครับหรือมีเพื่อนช่วยจับจะยิ่งดีใหญ่แต่นี่กรณีทำงานคนเดียว นะครับ เนี่ย พอมันคว่ำนิดนึงเราดูเห็นคว่ำนิดนึงเนี่ย เราใส่เสร็จแล้วเพิ่งไขน็อตกลับมาดูก่อนดีว่า อ๋อ โอเคตรงเนี่ย วิธีการถอดที่ดี มันก็ ไม่ต้องขยับอะไรเยอะ นะครับแล้วก็ใส่เข้าไปปุ๊บ เนี่ยอาจจะเป็นเรื่องเล็กๆแต่ว่าผมให้ความสำคัญกับมันนะครับเนี่ยแล้วก็หมุน เมื่อไหร่ที่โซ่เราลิ้นของเราเนี่ย หมุนโดยที่ไม่มีอะไรล้างเลยเนี่ยมันมีโอกาสตกร่องหรือหลุดร่องได้ นะครับ แล้วเพื่อนๆอาจจะมองว่าเฮ้ยของพี่เป็นตัวตั้งอย่างนี้แล้วถ้าตัวตั้งเดิมทำอย่างไร เนี่ยตัวตั้งอย่างนี้ เดี๋ยวไขน็อตก่อนจะบอกให้ ถ้าเป็นตัวตั้งเดิม เพื่อนๆก็เอาไขควงนะครับแหย่เข้าไป แล้วก็ไขขึ้นมาให้สุดสังเกตมันจะขึ้นไปเรื่อยๆเห็นปะสังเกตในรูเห็นปะ มันจะขึ้นไปเรื่อยๆ จนสุด นะครับแล้วบางทีอาการคลิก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 ของการใส่แคมบางคนเขาก็ลืม เนี่ยบางคนชักอันนี้ออกอันนี้ยังไม่พูดหลุดเลย บางครั้งตัวตั้งโซ่เสียนะครับบางครั้งปล่อยลงแล้วสปริงมันอ่อนล้า ลองไขซ้ำดูสมมติเราปล่อยไปหมดแล้วเนี่ย แล้วลองไขนิดนึงตึงไหมหรือว่ามันมีเสียงดังเราเอาตัวสกุไลเนี่ยไขและแย่ดู ว่าโซ่มันเต้นไหมเต้นก็ดังครับ นะครับ ฝากไว้ดูด้วย พอเรามาถึงตรงนี้ปุ๊บเราไขน็อตแน่แล้วปุ๊บ เรามาตั้งวาล์วทีนี้แหละ บางคนตั้งวาล์วห่างวาล์วชิด บางคนไม่ได้ใส่จากนี้เฮ้ยตรงแล้ว ตั้งได้เลย ไม่ใช่เวลาตั้งจริงๆเราจะต้องให้มันนิ่งอยู่ตรงนี้ แล้วก็ตั้งนะครับ ระยะวาล์วที่ผมใช้ก็เป็น 0.13 ตามข้างกล่อง ใส่เข้าไป วิธีการตั้งวาล์วไม่ใช่ 0.13 แน่นแน่นจนเข้าไม่ได้ก็ตึง นะครับรูดไม่ได้เลยโอ้ยอย่างนี้ไม่ได้ก็ตึงก็ขยับให้มันพอดีพอดีหน่อยอ่ะนี่ แต่ไม่ใช่ หลุดแบบว่าหลวมเลยก็จะกลายเป็น 0.15 ต้องระวังเสร็จแล้วปุ๊บเราไขนี้ได้ตึงอยู่ปุ๊บเรามาหมุนนี้ก่อน กลับมาดูนี้เนี่ยใช่ไหม เนี่ย มันอยู่งี้ก่อนใช่ไหม ไม่ใช่ว่ะเราก็ขยับ ปุ๊บเอาละเนี่ยอย่างเงี้ย แล้วก็เช็ค ถ้ามีอาการหย่อนไปแล้วก็ เติมหน่อย ครับเนี่ย จริงเพราะท้องแคมมันการหมุนที่จานเพจเนี่ยมัน จานไฟเนี่ยมันส่งผลกับ ระยะท้องเยอะมากพอเราตั้งได้แล้วอ่ะโอเค เราปล่อยแล้วละเนี่ย บางคนไปตั้งตรงที่มันจุด top dead เดินหน้าแล้ววาล์วก็ห่างนะครับฉะนั้นรายละเอียดตรงนี้เลยทีกับตอนตั้งวาล์ว สำคัญมาก พอมันได้เราก็ไข เครื่องมือบางทีเนี่ยต้องมีตัวล็อกถ้าไม่มีตัวล็อกตำแหน่งก็จะเปลี่ยนไปเนี่ยวิธีการใส่เนี่ยปุ๊บ พอเราล็อกหัวแล้วเราก็อยู่เฉยๆไขน็อต ตรวจเช็คอีกที ทั้งทีและ mark เนี่ย ครับ ทำตัวล่างเช่นเดียวกัน 0.13 กลับมาหา mark แล้วเช็คอีกทีหนึ่ง เปลี่ยน ขยับ